ผู้หญิงที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์มักจะรู้วิธีสื่อสารและจัดการกับความรู้สึกของตัวเองและคนรักอย่างชาญฉลาดและสร้างสรรค์ 10 ข้อความสำคัญที่ผู้หญิงที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์จะไม่ทำกับคนรัก เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงและยั่งยืน 1. ไม่ใช้การต่อว่า หรือคำพูดรุนแรงเป็นอาวุธ แทนที่จะพูด ฉันเบื่อหน่ายกับพฤติกรรมของคุณ ลองพูดอย่างสงบและตรงไปตรงมาเช่น ฉันรู้สึกไม่สบายใจกับพฤติกรรมแบบนี้ 2. ไม่เก็บความรู้สึกไว้คนเดียว แทนที่จะเก็บความรู้สึกผิดหวังไว้คนเดียวแล้วเงียบ ลองแบ่งปันความรู้สึกกับคนรักอย่างตรงไปตรงมา เช่น ที่รักฉันรู้สึกผิดหวังกับเรื่องนี้ 3. ไม่โทษ หรือตำหนิ คนรักตลอดเวลา แทนที่จะพูด เป็นความผิดของคุณที่งานนี้ล้มเหลว ลองพูดอย่างสร้างสรรค์เช่น ฉันคิดว่าเราควรร่วมกันวิเคราะห์สาเหตุของความล้มเหลวแล้วหาวิธีแก้ไขกันดีไหม 4. ไม่ข่มขู่ หรือบังคับ ให้คนรักทำตามใจตน แทนที่จะพูด ถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้ฉันจะเลิกกับคุณ ลองพูดด้วยความเข้าใจและการเคารพ เช่น ฉันอยากให้เราช่วยกันตัดสินใจทำสิ่งนี้จะดีไหมคะ 5. ไม่เอาชนะ หรือแข่งขัน แทนที่จะพูด ฉันเก่งกว่าคุณ ลองพูดอย่างยอมรับเช่น ฉันภูมิใจในความสามารถของคุณนะ คุณทำสิ่งนี้ได้ดีเลยละแต่คุณคิดว่าเราควรจะเพิ่มเติมอันนี้ดีไหม 6. ไม่ทำให้คนรักรู้สึกผิด เวลาที่ตัวเองมีความสุข แทนที่จะพูด ฉันไปเที่ยวสนุกมากเลยแต่ฉันรู้สึกเสียดายที่คุณไม่ได้ไปด้วย ลองพูดอย่างตรงไปตรงมาเช่น ฉันสนุกมากกับการเที่ยวครั้งนี้ และฉันคิดว่าคุณก็ต้องสนุกเช่นกันถ้าคุณไปกับเรา 7. ไม่ตัดสิน แทนที่จะพูด คุณไม่ควรทำแบบนี้ ลองพูดด้วยความเข้าใจเช่น ฉันเข้าใจว่าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้จึงทำสิ่งนี้ออกมา ไม่เป็นไรนะเรามาช่วยกันหาวิธีใหม่ๆกันไหม 8. ไม่เปรียบเทียบ คนรักกับคนอื่น แทนที่จะพูด เพื่อนของฉันดูแลแฟนของเขาดีกว่าคุณ ลองแสดงความรักและความชื่นชมต่อคนรัก ฉันรักคุณเพราะคุณเป็นคุณ และคุณทำสิ่งนี้ได้ดีเลยนะเป็นการชื่นชมให้เขาอยากเอาใจใส่คุณมากขึ้น 9. ไม่ปิดกั้น คนรักจากครอบครัวหรือเพื่อนฝูง แทนที่จะพูด ฉันไม่อยากให้คุณไปเจอพวกเขา ลองพูดอย่างเปิดใจ ฉันให้อิสระและเข้าใจว่าคุณรักครอบครัวและเพื่อนของคุณ และคิดว่าคุณก็รักฉันไม่น้อยไปกว่าพวกเขาเหมือนเช่นที่ฉันรักคุณ 10. ไม่ขาดความรับผิดชอบ แทนที่จะปล่อยให้คนรักรับผิดชอบทุกอย่าง ลองพูดอย่างจริงใจ ฉันอยากร่วมมือกับคุณ คุณมีอะไรให้ฉันทำไหม หรือการใช้ความเงียบเพื่อรับฟังสิ่งที่เขาเล่า โดยไม่ตัดสินเขา